อ่ะ ไม้เสียบอ่ะ
โอ้โหมัน
อ๋อ
ไม้เสียบ
ลำไย
ลูกลูกชั้นลูกชั้นลูกชั้น
เอ้ยเขาเอ้ยเขียนไงวะ ลูกฉัน ลูกฉัน
ลูกชั้นลำไย ลำไยแม่มึง
เอ้ย
อ้าวโอ้ยเขียนไม่ถูก
ลูกลูก
ไอ้เกอร์ลำไยทอดว่ะ
ไอ้เหี้ยเขียนไม่ถูกไอ้สัตว์เอ้ย
ลูกกูเขียนเอ้ย
เออมีคนเอาลำไยมาทอดว่ะ
ลูก
เฮ้ยกูเขียนไม่ถูกอีกแล้ว
ลูกเอาลูกชิ้นไอ้เหี้ย กูนึกว่าคือลูกชั้นจริงเว้ย
ลูกชั้น อาหารที่อะไรที่ลูกชั้น
มันมีด้วยเหรอวะลูกชั้นเนี่ย
เอ้ากูนึกว่าเป็นอาหารพื้นเมือง
ปิ้งเหรอ
หมูขาวหมูขาว
หมูขาวหมูดำเหรอ
หมายูอ่ะ
หมายูหมูยา
หมูยอ
อ๋อ ใช่เหรอ
หมูยอนหมอยู ไอ้เหี้ยหมายูพ่อหมูยา
หมาอยู่
ไอ้เหี้ยหมูยาเหี้ยอะไรวะ
หนักแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหมูยาโอ้